บล็อกบล็อก อ๋อคนนี้คนจีนปะ เนื้อฮาวนี่ชิฟันเลยมา ขอ อ้าว งงเลย ขออะไรหรอฮาฟ ผล หน่อย นายคนจีนปะ ปุ๊บกิจกรรมมา ไม่ โอเค อยากได้ผลอะไรหรอ แต่คนนี้พิมพ์นานมาก ผลหน่อยครับ ผลอะไรเล่า หมุนหมุน เอาเป็นว่าเราตีบอสหมาโปแล้วจะสุ่มให้ ช่วงนี้เราใจดีเป็นมันมีกิจกรรมไง ฮึบ อ้าวรู้สึกว่าอวตารนี้เนี่ยมัน เรียกว่าไงดีมันแปลกๆนะดูเวลาเดินดิ เวลาเดินแล้วหัวมันจุ่ม อะไรก็ได้ เราตีบอสมาโป เฮ้ยอะไรวะ แก ฮึบโอ้โหไม่ถนัดเลยนี่เน่ เหมือนมันไม่ไปข้างหน้ามันเฉียง อ้าวมันก็ไปข้างหน้านี่หว่า แต่ว่าตีธรรมดารู้สึกมัน เฮ้ยทำไมมันดูกว้างๆปะ โอเคบอสมาแล้วไปเลยเพื่อนมา แปลงร่างเป็นหมาป่าแล้วไปตีหมาปู มาเฮ้ยมันตัวใหญ่กว่าวะ ตัวใหญ่ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด แล้วตอนนี้คือเดี่ยวจริง เหมือนผู้เล่นใหม่ไม่รู้หรือเปล่าว่ามันมีไอ้ตีบอสนะ เขาเน้นแต่ไปเปิดประตูอะดิ เฮ้ยมาแล้วพวกผมมาแล้ว มาเลย แปลงขั้นสองเอาแปลง ปึ๊บนี่ ปุ๊บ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  นี่โอเคเรียบร้อยแล้วเพื่อนปึ๊บ ปึ๊บกลับล่างกลายเป็นหมาม่วงเอาผลประตูครับแต่มันก็สุ่มมานะ ได้ครับได้ครับได้ครับ ไปกันเลย แล้วใครมาตีเนี่ยได้แล้วผลประตูอ่ะผลประตู อ้าวดรอปปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่เป็นไงมายากลนาย ผลออกจากมือไม่ได้ นายหยิบไปดิ <laughs> ยังปั่น ฮึบนี่ต้องทิ้งแล้วโซวาร์ปหนีมาผลประตูเด้งดึงดัง ได้ครับบอล อ้าวอันนี้ก็เด้งดึงดัง ห้อง กบกินหมา กบกินหมา ตืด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  ตืดตืดอะไรแล้ว อุ๊ยใช้ผลนี้ด้วย ใครเป็นไรวะเนี่ย แล้วตรงนี้มันติดอะไรเนี่ย โอ้โหจะรั่ว คนนั้นก็ติดเดี๋ยวฉันช่วยเองเพื่อน ปึ๊บนี่ เราถือว่าช่วยนะ เราช่วยนาย พอดีเห็นนายติดขอบใจด้วยความยินดีบล็อกบล็อก อ๋อแต่ว่าถ้าวิ่งอย่างงี้มันก็จะเหมือนดมกลิ่นไง ใช่ปะเออโอเค ห้อง ว่าไง เฮ้ยต่อยทำไม ต่อยมาไหมนี่ ขอผลหน่อยครับ รังแกสัตว์เหรอ ฮะ แง่แง่ม ไปไหน เฮ้ย น่าสงสาร ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ เรากัดมันตุยไปแล้วโน่นบนเรือ ไปแล้วน่ะ มาที่นี่ดุวะ <laughs> กลัวกลัวกลัวเราอ่ะ มาที่นี่ดุ เราไม่ดูโอ้ย วันนั้นมันตีเราก่อน ขอผลพระหน่อย มีผลเนนไหม เดี๋ยวสุ่มให้ ไม่มีผลพระแต่จะส่งผลให้ ได้ คุยอะไร ห้อง ห้อง เดี๋ยวขอใช้สูตรผสมผล หมา โอเค นด เรามีศูนย์ส่งผลแล้วจะได้ผลดี ว่า เดี๋ยวเราทำให้ดู โอเค ขอกระดูกหน่อย ทับ easy ลัก09สูตรสุ่มผลนะครับ ให้เราใช้ไหม ฮึบนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ กระดูก เมื่อกี้มันแบบผลผีไงมันผลขาวๆ ขอบคุณค่ะ เชื่อไหมว่าสูตรนี้มันได้ผลจริง เชื่อ ไม่มี เฮ้ย อะไรวะเฮ้ย มีคนอาละวาด ย่า นี่ไงล่ะ งำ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 เอากระตุก กระตุกแล้วมาตีทำไม กระตุกเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกแปลกๆนะ งำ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 มาแล้วนายใช้ผลอะไร เราใช้ผลหมา เฮ้ย เจ้านี่ มาแล้ว งำงำงำทำอะไรกระตุกแล้วยังมาเปิดคนอื่นเฮ้ย นี่ไงล่ะรอดูดเลือดรอดูดเลือด รอดูดเลือด มีคนรังแกหมา ทุกคน แล้วมันมาอีกแล้ว นี่ เจ้ามาส่งผลให้หน่อย เราได้ให้ผลคนนั้นไปแล้ว ดูดเลือด นี่ ใครทำหมาเรา นี่ เรียบร้อย เบา ก็หมาอยากเป็นหมาปิ้งไหม อยากเด้ เดี๋ยวเราย่างนายเอง หมาใครจะย่างหมา งำงำกินหมา ใครโดนกินกันแน่ เจ้าม้าส่งผลให้หน่อยเราให้ผลคนนั้นไปแล้ว แล้วจะให้ทำไมเล่า ให้แล้วก็มาขอคนอื่นต่อ สุ่มให้ตัวเองก็จบ ส่งผลให้เราหน่อย เราให้ผลคนนั้นไปแล้ว แล้วจะให้ทำไมเล่า <laughs> วนลูปวนลูปปวดหัวกับพวกนนจริงๆ สุ่มผลให้เราหน่อยเราให้ผลคนนั้นไปแล้ว แล้วให้ทำไมเล่า อย่าให้มีครั้งที่3เดี๋ยวนี่ดิครั้งที่3ครั้งที่4นี่ไม่ควร ไม่ต้องให้ก็ได้ ไม่ให้อยู่แล้ว ห้องก็ไม่ต้องยุ่ง ไปไหนก็ไปไปบล็อกบล็อก566จะไปอะไรเล่ากูมาส่งผล มึงส่งไม่ใช่หรอ ตืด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 พิมพ์ลายพิมพ์ลาย ปั่นประสาทพวกมนุษย์ไม่ได้พิมพ์อะไร พิมพ์หยาบโดนแบนนะ ใจเย็นๆพูดผิดเฉยๆอ๋อเหรอโทษทีโทษทีเค ไม่ค่อยอยากโดนแบน เราสามารถเอาเรื่องแบนมาขู่ได้ เฮ้ยแต่มันก็โดนแบนจริงๆถ้าพิมพ์หยาบ ก็พิมพ์ดีๆดิเราเคยโดนแบนไมค์ไปแล้วทีนึงเพราะไปด่าคนอื่นนั่นคนมีประวัติโอเคโทษทีโทษที ห้อง ห้อง Where you from? From Japan. And you? Okay bro. Don't tie to me. Why? From Cambodia. Wow. FC ครับ ห้องห้อง FC หมาเหรอ อยากออกช่องครับ ครับ คนอะไร FC หมา ขอผล ขอกระดูก แลกซื้ออาหารหมา เอากระดูกมาแล้วจะให้ผล มีครับแต่แลกไม่ได้ เอาหมูปิ้งมาก็ได้ เดี๋ยวไปซื้อให้โอเค เอาหมูปิ้งมา ตืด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 เอาหมาปิ้งแทนได้ไหม ก็มาเด้อยู่ด้านหนาเลย เดี๋ยวเจอคนปิ้ง งำงำ อ้าวติดสอง เนี่ยหมูปิ้ง เนี่ยคนปิ้ง ทำไงครับไม่เป็น ตกปลา พี่แอดเพื่อนได้ไหมครับ เพื่อนเต็ม ลงคลิปตอนไหนครับ ตอนนี้ ลงยัง ลงแล้วลงแล้ว ออกไปดูได้เลย ฮึบออกไปจริงเหรอ เมื่อเขากลับมาน่ะ จะไม่เห็นใครอยู่ โอเคได้เวลาตีหมาปู่อีกแล้วโอเคก็เรียบร้อยไป ฮึบ เฮ้ยไอโอเค แล้วเราก็บริจาคไป ใครเอาไหมครับ แต่เดี๋ยวผมทิ้งยากนิดนึง ปึ๊บ ผมทิ้งยากนิดนึงนะครับ ปึ๊บอ๋อโอเคได้อยู่ ห้องห้อง หวัดดีห้องห้องดี เรารู้นายอยากได้ผล ใช่ โอ้โหเวล5นายต้องเวล10ก่อนเราจะสุ่มให้ ไปแล้วครับ เวล5เดี๋ยวก่อนนี้มันต้องเวล10เขาน่าจะโอ้โหเขาน่าจะตีมอน <laughs> ฟาร์มกับมอนเอาครับตอนนี้ ฮึบโอ้เวล up อยู่เวล6ละ
A few moments later.
เวล10แล้วครับ ทำได้ดีมาก นี่คือรางวัลของเจ้า เป็นหมาป่าแล้วจะได้ผลเท่ diamond จงรับผลนี่ไปซะ ฮึบเจ้าจะต้อง อ้าวเฮ้ยอะไรเรา คนจะให้ผลไว้นี่ ฮึบ แง่งแง่งหน้าคักหน้าชัง แล้วตีไม้นด ขอโทษเคให้อภัย แต่ไม่ให้ใจหรอกนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย สงบสักวันจะได้ไหม สงบสติ หยุดอาละวาดซะว้าวตัวเหลี่ยมเลย โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับหมาปูด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
โบโบ